มาดูสวนกุหลาบกัน กุหลาบสีแดง สีชมพู สีแดงสีชมพู มาดูกุหลาบนะครับ อันนี้ต้นเมเปิลนะครับ ต้นเมเปิลเนาะ เมเปิลซื้อมา2ต้นรอด1ต้น ซื้อมาบักแพงเลยนะครับเมเปิล ต่อมาก็คือ ต้นนี้ก็คือต้น <coughs> ซากุระพญาเสือโคร่ง แต่สิ่งที่จะนำเสนอนะครับ คือดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบที่นี่ใหญ่มากนะครับ เป็นพันธุ์ที่สั่งทำมาจากบนเขาใหญ่เนาะ ดูนิ้วมือ ดูฝ่ามือพูดผิดไม่ใช่นิ้วมือ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ อันนี้คือฝ่ามือเท่านี้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่มากจริงๆ ดอกสีม่วงแบบกลีบแข็งมากนะครับ กลีบแข็งมาก คือนี่คือพี่สาวชอบดอกกุหลาบมากนะครับ นี่เป็นสวนกุหลาบหน้าบ้าน หน้าบ้านพักหน้ารีสอร์ทเนาะ นี่มีดอกสีส้มนะครับ ดอกสีส้ม ดอกสีส้ม รู้สึกว่าเป็นดอกพวงๆ เขาเรียกว่าดอกกุหลาบอังกฤษนะครับ เป็น British Rose ไม่รู้ว่าชื่อจริง อันนี้หอมมาก หอมเหมือนน้ำหอมเลยนะครับ ตรงนี้มุมนี้จะมี3สีเนาะ ออกแนวม่วง ส้มแล้วก็ชมพู อ๋อ นั่นมีโอโรสด้วยนะครับ มีโอโรสด้วย โอโรสด้วย ดูมุมนี้ ออกดอกสวยมากนะ ชอบชอบ มีกุหลาบหนูด้วยเนาะ กุหลาบหนู เป็นมุมที่สวยนะครับ เป็นสวนกุหลาบ เห็นไหม <coughs> เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ มุมนี้ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีออกสีโอรส โอรสเนาะ โอรสนี่ ว่ามีผึ้งมาตอม มีผึ้งมาตอม มีผึ้งมาตอม ชมพู โอรส ส้ม ม่วงอ่อน มุมนี้มีสีสีสิ ยังไง มีสีสีสิ ชมพู โอรส ม่วงอ่อนเนาะ เราจะมาดูมุมมอง มุมมอง กุหลาบ กุหลาบ Rose Garden มองมุมไหนก็สวย กุหลาบก้อนนี้ Rose garden in front of the resort งามไหม แบตเตอรี่ low แบตเตอรี่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่เต็มไม่เป็นใจเลยเนาะ แบตเตอรี่ก็ไม่เป็นใจให้ข้าพเจ้าเลย แบตเตอรี่ก็ช่างแกล้งจริงๆ แจ้งเตือนว่า low battery พะนะ หอมมากเลย ชอบ หอมมากเลย มันจะเป็นสไตล์อังกฤษเนาะ อันนี้ชื่อว่า บ้านคิดถึง บ้านห่วงใยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนรับรอง เป็นเรือนแถวมีทั้งหมด6ยูนิต อันนี้ก็เป็นชมดาวนะครับ ชมดาว ชมดาวมี terrace set up for the coffee in the future นะครับ Coffee shop in the future. The Rose garden in front of the house. ชอบสนฉัตรสวยดี สนฉัตรสวยดีนะครับ อันนี้จะเป็นแนวสวนสวนบ้านๆเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบคลิปต้นไม้ดอกไม้ ของ TuktisTourDan นะครับ ทุกทิศทั่วแดน เป็นคนบ้าเห่อดอกไม้นิดนึงนะครับ นะ If you like my clip, my channel, please share and subscribe. Thank you for visit. Thank you for sharing my channel. I hope to see you in my next clip. Love all of you. TuktisTourDan Travel Channels หรือว่าทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ ผู้บ่าวไทยบ้านมีมุมมองหลายๆมุมมองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม หวังว่าจะได้รับความกำลังใจจากเพื่อนๆในการติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ ใครมาเที่ยวปากช่องอย่าลืมแวะมานะครับ ที่นี่อยู่ที่ปากช่องนะครับตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ This is Korat นครราชสีมา province, northeast of Thailand or อีสาน You drive just only 3 hours from Bangkok to here, nearby เขาใหญ่ National Park. ขับรถมาไม่ไกลนะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ มาถึงที่นี่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ไม่ไกลอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังบ้านจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามชม See you, bye bye. Thank you for watching my channels again. Please subscribe, please follow or subscribe my channel TuktisTourDan. Thank you.